สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนทำของเล่นจากกระดาษกระดาษหมุนได้นี่แบบนี้เลยเห็นไหมคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษมา2แผ่นนะคะ จะเป็น2สีก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นสีใดสีหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ตามความใจชอบ วันนี้นะคะน้องหมูจะใช้ขนาดความยาวนะคะ 15 เซนติเมตร ความกว้าง 10 เซนติเมตรนะคะ ความยาว 15 ความกว้าง 10 เซนติเมตร จะเท่ากันทั้ง2แผ่นเลยนะคะ โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำกระดาษมาวางในแนวนอนนะคะ จากนั้นให้เราพับครึ่งค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับมุมสามเหลี่ยมขึ้นค่ะ ทางด้านซ้าย จากนั้นนะคะ ให้เรามาพับทางด้านขวานะคะ ทางด้านขวาเราจะพับลงนะคะ พับมุมสามเหลี่ยมลงในลักษณะนี้ค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพับมุมสามเหลี่ยมทางด้านซ้ายนะคะ มาจรดทางขีดทางด้านขวาค่ะ นี่เห็นไหมคะ มันจะมาจรดตรงนี้พอดีนะคะ ตรงขีดทางด้านขวาพอดี โอเคค่ะ เราก็พับทางด้านขวานะคะ มาทางด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ นี่เห็นไหมคะ เราจะได้ในลักษณะนี้นะคะ เราจะทำแบบเดียวกันนี้นะคะ ทั้ง2แผ่นเลยนะคะ โอเคค่ะ ลงมือทำได้เลยค่ะ อีก1แผ่น เมื่อเราทำครบทั้ง2แผ่นแล้วนะคะ ทำในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำสีใดสีหนึ่งนะคะ หรือว่า อีกแผ่นหนึ่งนะคะ รองไว้ข้างล่างในลักษณะนี้นะคะ วางไว้ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำอีกอันหนึ่งนะคะทับลงไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันจะซ้อนทับกัน2แผ่นนะคะ ในลักษณะนี้ ทับลงไปได้เลย จากนั้นนะคะ ให้เรานำอันบนนะคะ พับลงมาได้เลยค่ะ พับมุมสามเหลี่ยมอยู่ที่อยู่ด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ แล้วพับจากทางด้านขวานะคะ พับไปทางด้านซ้าย จากนั้นนะคะ พับอันที่อยู่ทางด้านล่างนะคะ ขึ้นด้านบนค่ะ และอันสุดท้ายนะคะทางด้านซ้ายสอดเก็บนะคะมันจะมีรูอยู่นะคะด้านบน เป็นส่วนด้านบนนะคะจะมีรูอยู่ แล้วก็สอดเก็บเข้าไปในลักษณะนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะมันจะอยู่ในรูปทรงสี่เหลี่ยมในลักษณะนี้นะคะถ้ามีสองสีมันก็จะตัดกันในลักษณะนี้ถ้าเป็นสีเดียวมันก็จะเป็นสีเดียวไปเลยนะคะ ให้เราใช้กรรไกรรีดนิดนึงค่ะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราพับสามเหลี่ยมค่ะตามรอยในลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็บีบๆมานิดนึงค่ะเปิดออกนะคะแล้วเราก็พับไขว้สลับกันค่ะ จากนั้นนะคะให้เราใช้2นิ้วนะคะบีบเข้าไปในลักษณะนี้ค่ะบีบทางด้านขวาแล้วก็บีบทางด้านซ้ายด้วยเหมือนกันค่ะ บีบให้เป็นมุมแหลมนะคะบีบในลักษณะนี้เลย นี่เห็นไหมคะทางด้านท้ายนะคะมันก็จะเป็นมนๆนะคะเพื่อที่จะเอาไว้หมุนนะคะ โอเคค่ะจากนั้นนะคะให้เราเปิดออกนะคะเปิดออกนะคะความกว้างนะคะ ระยะของความโค้งประมาณเล็กน้อยนะคะห่างจากพื้นนี่เห็นไหมคะทุกคน นิดเดียวนะคะ ไม่ต้องให้ยกสูงมากนะคะมันจะหมุนแล้วมันก็จะอยู่ได้ไม่นานนะคะนี่เราก็แผ่ลงนิดนึงนะคะ ให้ห่างจากตัวก้นตัวฐานนะคะประมาณเล็กน้อยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันนะคะวิธีเล่นนะคะใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งนะคะดันไปในลักษณะนี้เลยค่ะนี่เห็นไหมคะ หรือว่าใครมีวิธีอื่นนะคะเพื่อที่จะให้มันหมุนได้เร็วๆนะคะน้องๆก็สามารถ create มาได้เลยค่ะนี่เห็นไหมคะน้องหมูก็ใช้2นิ้วนะคะ จะเป็นนิ้วชี้กับนิ้วชี้ก็ได้นะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ ถ้าเรามีหลายๆสีนะคะมันก็จะสวยงามเลยนี่เห็นไหมคะน้องหมูก็มีสีเหลืองสีเขียวแล้วก็มีสีชมพูนะคะเดี๋ยวเรามาเล่นกัน นี่เห็นไหมคะทุกคน มันก็จะเล่นสนุกสนุกเลยนะคะสวยๆเลย ทำเล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะคะตัวนี้ ไม่ใช้กาวไม่ใช้อะไรเลยนะคะตัวนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะคลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องหมูมีจัดให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อนสวัสดีค่ะ